โอ้ ดูเสียงชาวบ้าน พี่จอดก่อน โอ้ โอ้ฝั่งนู้นก็เรียก ขนลุกอ่ะ ได้ยินเสียงไหม ช่วยจอดก่อน โอ้แต่โอ้ยขนลุก ตะโกนขนาดนั้นเลย ทุกทิศเลยอะตอนนี้ ฝั่งหนู อืมคนตรงนั้นก็อยู่อุ้ยหลายคนเลย
เราไม่สามารถช่วยคนได้
ไปไม่ได้
เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว มันเยอะมากตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พี่ พี่ถ่ายให้ ผู้ใหญ่ดูอ่ะ อ่ะพี่ ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอ กำลังเราไม่พอใจไหม
กำลังเราไม่พอ
ทุกคนต้องการตอนนี้ทุกคนต้องการ มัน ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
ออกออกซ้ายเดี๋ยวออกซ้ายออกซ้ายเราตีวงตีวง ออกซ้ายตีวงครับ
เหี้ย
ดูจัง
นี้มีคนให้เงินแล้วนะคะ ถ้าหากว่ามีใครสามารถพาคนที่ติดอยู่ในบ้านออกมาได้ อย่างเคสนี้ค่ะ เอาพ่อกับน้องชายออกมาจากอุโมงค์หน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ หน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้หนึ่งแสนบาทค่ะ ใจจะขาดแล้วด่วนๆ แล้วก็มีคนติดต่อช่วยเหลือมาแล้วด้วยนะคะ นี่คือผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะคะ ล่าสุดมีการให้รายละเอียดด้วยอะค่ะ บอกว่าพ่อกับน้องติดอยู่บนอุโมงค์รถไฟกัลยาณมิตร ตรงข้ามโรงพยาบาลหาดใหญ่ พ่อเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อมาค่ะ ขอความกรุณาด้วย ผู้ใดสามารถพาพ่อกับน้องชายออกมาได้จากตรงนั้นมีสินน้ำใจหนึ่งแสนบาท กราบนะคะ ขอความกรุณา มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ถ้าตามที่ทางผู้ใช้ Facebook ท่านนี้ คุณออยบลาบลาอัปเดตก็คือมีคนติดต่อมาแล้วจริง ๆ นะคะ